เอาละฮะวันนี้เรามาอยู่กับ map Pet Simulator ภาคล่าสุดนะครับในวันนี้เนี่ยจะมีการอัปเดต patch ล่าสุดนะครับเป็น patch ของเทศกาลคริสต์มาสนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูจุดซ่อนกล่องคริสต์มาส50 กล่องนะครับผมใช้เวลาหารวมๆชั่วโมงกว่าแต่ผมจะตัดคลิปให้มันสั้นที่สุดนะครับกล่องที่ 1 เชื่อว่าทุกคนหาเจออยู่แล้วเนาะใครที่เคยกดรับไปแล้วกล่องจะเป็นสีอ่อนๆอย่างนี้นะครับที่2นะครับอันนี้ผมเพิ่งเจอเหมือนกันอยู่ข้างๆปราสาทนะฮะ area 3กล่องไหนที่จะไม่กดก็จะสีเข้มๆชัดๆแบบนี้นะครับอย่างผมเนี่ยเก็บไปแล้ว34 กล่องเนาะก็จะขาดอีกนิดนึงกล่องที่3 area 4ก็อยู่ข้างๆไอ้ตู้เพิ่มจำนวนสัตว์นะครับในพวก map obby เนี่ยผมไม่เคยสำรวจเลยเดี๋ยวลองไปดูกันนะกล่องที่ 4 ก็อยู่ใน obby คลาสสิกเนาะอยู่บนหลังคาตรงนี้กระโดดกดเอานะครับกล่องที่ 5 อยู่ตรงนี้นะครับของ area ที่6นะครับ Cherry Blossom กล่องที่ 6 อยู่ area ที่7นะครับตรงนี้อยู่ในกระถางหน้าบ้านสีแดงอะครับกล่องที่7นะครับอยู่ area ที่ 9 ตรง map Enchant Machine นะครับจะมีตรงต้นไม้ทางเข้านี้เนาะกล่องที่8นะครับจะอยู่ข้างๆ obby Minefield นะครับตรง area ที่ 11นะฮะผมว่าข้างใน Minefield เนี่ยน่าจะมีเหมือนกันไว้แต่เราจะข้ามไปก่อนละกัน ผมรู้สึกว่า obby มันน่าจะมีทุกอันนะแต่ก็ไม่ชัวร์เดี๋ยวไปดูกันเนาะ area 12ถึง16เนี่ยผมไม่เจอเลยเว้ยเนี่ยมาเจออีกทีคือ area 17 ตรงนี้ตรงซอกต้นไม้นี้ดูดีๆนะครับกล่องที่ 10นะครับ area ที่ 22 มันจะมีทางขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอุโมงค์ขึ้นไปครับเห็นปะตรงนี้ อันนี้ผมก็เพิ่งเจอเหมือนกันเว้ย <laughs> กล่องที่ 11 อยู่ตรง area 27 ข้างๆไอ้ตรงจุดเข้าตกปลาครับจะอยู่ข้างหลังอันนี้นะครับไหนลองเข้าไปดูที่ตกปลาดิเราเห็นแล้วเมื่อกี้นี้กล่องที่ 12 นะครับในจุดตกปลานี่อยู่ตรงขวาบนเนินนี้โอเค อันนี้ก็กล่องที่ 12สำหรับผมก็กล่องที่ 37 แล้วเพิ่งเจอเหมือนกันเลยเนี่ยกล่องที่ 13 นี่อยู่ในแบบขุดดินนะครับตรงทางเข้าเลยจะมีโครงกระดูกอยู่ตรงเนี้ยกล่องที่ 14 นะครับ area ที่ 31 ตรงไอ้เครื่องทำ rainbow เพชรนะฮะตรงนี้เลยข้างในมันอะบางคนที่อาจจะเดินผ่านได้นะเห็นเป็นแสงอย่างนี้พอดีกล่องที่ 15 ก็ area ที่ 32 นะครับไอ้ map ที่มันแจกเพชรฟรีตรงข้างบนต้นกระบองเพชรนะครับตรงนี้จะเห็นชัดหน่อยเนาะกล่องที่ 16 area 33 จะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ตรงซอกๆนี้ฮะดูดีๆเด้อแบบนี้ผมแม่งหาโคตรนานอะกว่าจะมาเจอแม่งอยู่ตรงซอกกล่องที่ 17 นะครับ area ที่ 35เนี่ยจะมีอยู่ตรงนี้นะฮะข้างๆประตูทางเข้าเลย map ที่ขาย potion นะครับ map นี้กล่องที่ 18 area 37 นะครับตรงหน้าบ้านตรงนี้เลยตรงนี้ใกล้ละใกล้ครึ่งทางแล้วอีกนิดนึงนี่ผมสรุปไป 18 กล่องใช้เวลาไป 2 นาทีเองนะอย่างเร็วหาเองเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยตอนที่ผมหาต่อไปกล่องที่ 19 area 38 นะครับมันจะอยู่ตรงบนหินนี้อันนี้ผมเก็บไปแล้วเว้ยดูสีมันโคตรจางเห็นป่ะแทบมองไม่เห็นเลยตอนมาวิ่งวนหาอีกรอบแม่งแบบหาไม่เจอเว้ยต่อไปกล่องที่ 20 area 39 นะครับจะอยู่บนหัวของตุ๊กตาหิมะนะครับต่อไป area ที่ 40 นะครับจะมีอยู่ 2 กล่องอันนี้บนหลังคา 1 กล่องนะครับแล้วก็แถวๆทางเข้า obby ตรงนี้อีก 1 กล่องนะครับโอเคสรุปแบบนี้ 2 กล่องนะดูดีๆนะก็นับเป็นกล่องที่ 21 และ 22 นะครับกล่องที่ 23 area ที่ 41 นะครับอันนี้อยู่ในน้ำพุ ดูดิผมเองก็มองไม่เห็นนะเว้ยแต่ผมจำได้ว่าเคยเก็บไปแล้วเนี่ยแหละก็เลยเดินวนหาอยู่ <laughs> area 41 นะดูดี area 42จำได้ว่าไม่มีมี 43 เนี่ย 43 เนี่ยจะอยู่ตรงลาวาตรงนี้นะครับเช็คอีกที 43 โอเค 43 area ที่ 44 นะครับก็มีอีก 1 กล่องนะฮะกล่องที่ 25 นะครับอยู่บริเวณนี้ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับกับการหา 50 กล่องนะฮะไหนๆก็ครึ่งทางนะขอตัดเข้าโฆษณาสปอนเซอร์ของเรานะครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูก คุ้มๆ กันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
อันนี้เพื่อนผมเขาบอกว่ามีอีกหนึ่งกล่องอยู่ใน chest ลัดนะ อันนี้ผมยังไม่เคยเข้าไปหาเหมือนกัน เฮ้กล่องแรกก็ไม่เจอเว้ย ไหน กล่อง2ไม่เจอ ผมว่าอยู่กล่องสุดท้าย เพราะปกติมันควรอยู่กล่องสุดท้ายปะยาวไป กล่อง3แล้วก็กล่องที่4นี่ไงทางขวากล่องสุดท้ายพอดีกล่องที่5ซ่อนเนียนเหลือเกินนะน้องสาว <laughs> กลมกลืนไปกับสีเชียวไหนๆผมก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวทำการฟาร์มไอ้ตรงนี้อีก5 นาทีแล้วกัน แต่เดี๋ยวในคลิปวิดีโอผมจะตัดจบตรงนี้แล้วก็ไปกล่องที่ 27 ต่อเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ กล่องที่ 27 ของเรานะครับจะอยู่ที่ area 46 นะฮะ ตรงไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ กระดูกหัวมังกรปะหรือมังเอ๊ะมังกรหัวกระดูกกระดูกหัวมังกรกล่องที่ 28 นะครับ area 48 นะฮะบริเวณนี้นะครับ โอ้โห คนเก็บไปแล้วนั่นคือมองไม่เห็นจริงๆอะเอาจริงป่ะจริงๆผมนั่งหาเนี่ยน่าจะรอบที่ 3 แล้ววนไปวนมา <laughs> area ที่ 50 นะครับจะมี 2 กล่องข้างๆไอตัว rebirth 1กล่องนะครับทางซ้ายนี้ อันนี้ผมก็เพิ่งมาเก็บเหมือนกันเช็คซิ area 50 โอเคถูกต้องอีกกล่องหนึ่งนะครับจะอยู่ตรงข้างๆประตูทางเข้าเลย นี่เห็นไหมจะมีต้นซากุระจะมีกล่องเนียนๆอยู่ตรงนี้นะครับสรุป area ที่ 50 นะครับมีกล่องที่ 19 และกล่องที่ 30 นะครับต่อไปกล่องที่ 31 นะครับจะอยู่ตรงทางไป area 51 นะครับไอจุดขาย enchant ทางเนี้ย นี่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 เห็นปะเนียนๆเนี่ย มันนับว่าเป็น area ที่อ๋อ area ที่ 50 อยู่แต่เป็นทางเชื่อม นี่ฝั่งตรงข้ามไปตู้ enchant กดสอยไปสักอัน รู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะติดต่อกันอยู่นะ กล่องที่ 32 นะครับจะอยู่ตรงนี่บริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรราวบ้านเนาะใช่ป่าวะแต่เอาเป็นว่าอยู่บริเวณนี้แล้วกัน 51 นะครับ 51 กล่องที่ 33 area 52 อันนี้ผมเคยหาแล้วเว้ยผมจำได้ว่ามันอยู่แถวๆต้นไผ่สักอันหนึ่งสักต้นเนี่ยจำไม่ได้ว่ะน่าจะอยู่แถบๆขอบๆไม่แหละนี่นี่นี่ตรงทางเข้าเห็นไหมจะมีเนียนๆอยู่ เห็นเงาวะนั่นแหละ <laughs> ดูยากเกิน กล่องที่34อันนี้ผมจำได้ว่ามันอยู่ใน garden เว้ยไหนๆก็แวะมาซื้อสักหน่อยกัน มันจะอยู่บริเวณข้างหลังบ้านนะครับ หลังไอ้สวนผักของเราเนี่ย มันจะมีกล่องอยู่เนียนๆตรงนี้ นี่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 กล่องที่ 35 นะครับ area 54 จะอยู่บริเวณสะพานตรงนี้ เนี่ยโอ้ อีก 15 กล่องก็จะครบแล้วเนาะ กล่องที่ 36 นะครับ area 55 ทางขวาเนี่ยมันจะมีบ้านอยู่นะครับ ข้างในมันจะมีกล่องวางไว้ตรงข้างๆบ้านข้างหลังอะครับ นี่นี่เห็นปะตรงต้นไม้นี้ ใช่ใช่ตรงนี้แหละ เก่งมากครับทุกคน กล่องที่ 37 area 56 นะครับ บริเวณนี่หลังธงกิวอะเห็นปะซอกๆนี้มันจะมีกล่องวางอยู่นะครับ นั่นแหละ ก็ใกล้ถึงแบบสุดท้ายนะ ยังเพิ่งได้ 37 กล่องอะแต่ก็ใกล้ครบแล้วอีก 13 เอง กล่องที่ 38 area 58 นะครับ จะอยู่ข้างๆปราสาทตรงนี้เลย โอเค อันนี้หาไม่ยากหาไม่ยาก แต่บางคนอาจจะมองพลาดไปก็ได้นะ กล่องที่ 39 area 59อันนี้ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวๆบ้านนี้นี่หว่านี่ไงนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตอนหาครั้งแรกเนี่ยเดินวนไปวนมาโคตรนานอ่ะ กล่องที่ 40 นะครับ area 61 อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมเพิ่งเปิด area ใหม่ด้วยเนาะก็เพิ่งเจอเหมือนกันร้อยทั้งร้อยมั่นใจเลยว่า area ต่อไปมันต้องมีเว้ย ผมเงินไม่พอว่ะเดี๋ยวฟาร์มแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว เอ้ยผมเห็นแวบๆเว้ยว่ามีกล่องอยู่ตรงนี้กล่องหนึ่ง กล่องที่ 42 นะครับแปลว่า area 61 เนี่ยมี 2 กล่องนะครับเพียงแค่คุณใช้ระเบิดในการแก้ปัญหาทุกอย่างก็จะจบด้วยความเร็วนะครับ จ่ายไป 20,000 แล้วก็เริ่ม map ใหม่นะครับ ไม่รู้จะเปิดไปดีหรือเปล่า รู้แค่ว่าพอเปิดแล้ว quest มันจบยากเหลือเกิน กล่องที่ 42 area 62 นี่จะอยู่ตรงซอกประตูทางเข้านะครับพอดีเลย สังเกตดีๆนะครับ ตรงทางเข้าของ area 62 อ่ะผมมั่นใจว่า area ต่อไปมันต้องมี เพราะฉะนั้นเราจะทำการวาง bomb นะครับหาเงินอีก 50,000 เตรียมตัวเลย TNT ตุ้มๆนี่เนี่ย เงินเด้งอย่างเร็วอย่างเร็ว ผมก็ไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกไหมนะว่าการทำอย่างนี้เพราะว่าการ up rank มันจะยากขึ้นเป็นหลายเท่านั่นเอง ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วก็ช่างมันละกันเนาะ ครบ 50,000 เปิดประตู เตรียมตัวเปิดประตูได้ จัดไป 50,000 กล่องที่ 43 นะครับ area 63 อยู่บริเวณนี้นะครับ ข้างๆไอ้ร้านขายของเลย นี่ 63 map สุดท้ายแล้ว ตรงนี้กดไป ผมก็ได้ 43 อันแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กดซูมแล้วเห็นอะไรแบบๆตรงนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับ แปลว่า map นี้มี 2 กล่องนะครับ โอเคครับ กล่องที่ 44 map 63 เอ้ย area 63 นะครับ 6 กล่องเนี่ยผมพอเดาได้อยู่ว่าอยู่ใน obby เว้ย obby อันแรกคลาสสิกเนี่ยผมทำแล้วเจอแล้วเนาะอยู่บนหลังคา นี่ อันนี้ minefield นั่นไงเห็นปะตรงนั้น เอ้า what the fuck อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นกล่องที่ 45 นะครับ ไป เอ้า เชี่ยอะไรวะเนี่ย คนเรามันจะดวงซวยแบบเดิน 2 อันโดนระเบิด 2 อันเหรอวะ อันนี้ก็เกิดเอ้า <laughs> ผมว่าไม่ใช่แล้ว มันปรับยากกว่าเดิมปะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันไม่ควรโดนอย่างเงี้ย เอ้า <laughs> โอเคข้ามไปตอนจบเลย โอเค minefield เราได้มาแล้วนะครับ ต่อไปกล่องที่ 46 นะครับ อยู่ใน jungle obby นะฮะ อันนี้คือมีน้องๆเขามาบอกอีกทีหนึ่ง เห็นน้องที่เล่นเขาบอกว่าอยู่ในซอกหินนะฮะ ไม่รู้ซอกไหน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปอันต่อไปเลย ต่อไปแอตแลนติสนะครับ กล่องที่ 47 นี่ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นอยู่ตรงเปลือกหอยเว้ย นี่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  โอเค อยู่ตรงเปลือกหอยนะครับ กล่องที่ 47 ไป ต่อไปพีระมิด obby นะครับ อันนี้ก็น่าจะมีเหมือนกัน เพราะที่ผ่านมานี่ เจอทุกอันเลยใช่ปะเอ้ย เมื่อกี้เห็นแล้วแวบๆแวบๆนั่นไง นั่นไง ใช่ใช่ตรงทางขึ้นเพอเออ อ้าว fuck ทำไมวันนี้มันมีฉากอะไรอย่างนี้บ่อยจังวะ เดินมาใหม่เรียบร้อย ตรงนี้ครับ ตรงทางปีนขึ้นเจอเลย ไอ obby นะครับ อันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า ผมเดินมาจนจะสุดทางแล้วก็ยังไม่เจอ คิดว่าอันนี้น่าจะไม่มีนะครับ ต่อไปก็อันนี้นะฮะสเลดแลนด์ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เอ๊ะเดินสำรวจรอบบ้านตรงนี้มันก็ไม่เห็นเว้ย ถ้าลงไปตรงจุดแข่งมันไม่น่าจะมีแล้วนะ ผมว่าถ้าตรงนี้ไม่มีคือน่าจะไม่มีแล้ว เออ หาไม่เจอว่ะ โอเค แหกตาหาไม่เจอครับ อันนี้ อันสุดท้ายแล้ว อันนี้จะเป็น card light นะครับ เป็นของแบบใหม่เนาะที่เพิ่งเปิด อันนี้ก็ยังไม่รู้เล่นยังไงนะ นี่ไงเข้ามาเจอเลย อยู่ข้างหลังนี้นะครับ โอเค กล่องสุดท้าย อันนี้ผมพอเดาได้แล้ว เพราะผมยังไม่ไปที่หนึ่งที่สุดท้ายเลยคือพาซ่า เอ๊ะอยู่ส่วนไหนของพาซ่านะ ฮันแน่เจอแล้วเจอแล้ว กดซูมออกแล้วเวลาดูกว้างๆเนี่ยมันดูง่ายเว้ยโอเคครบ50กล่องแล้วนะครับพอเราสะสมกล่องเนี่ยเราจะเปิดก็ได้หรือเอาไปแลกกล่องที่ใหญ่สุดก็ได้นะครับจุดแลกกล่องอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Combine Present นะฮะมันเป็นการเอา5กล่องมารวมกันเพื่อขยายเป็นกล่องที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับกล่องใหญ่อะครับมันจะได้รางวัลที่ดีขึ้นรู้สึกกล่องใหญ่สุดมันจะได้ฮิวป่ะตัวใหญ่อะอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องไปดูในเว็บไซต์มันนี่ผมก็กดรวมเรื่อยๆปุ๊บ ได้แค่นี้ครับขาดอีก2กล่อง โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับหาจุดลับ50กล่องก็จบลงเพียงเท่านี้นะก็ฝากเพื่อนๆถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย